ป๊าด
มามาพี่น้อง มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดไปหมกพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่เห็ดโคนน้อยนี่นี่นี่เห็นบ่ โอ้ย ขนาดน้อยๆป่านนี้ยังเกียบจะเครื่องตาเลยพี่น้องพูดนะโอ้ย สะอ่อนคัก พี่พี่มาเก็บพี่น้องมาเก็บมาเก็บลูกนะพูดนะ ลูก จิ๋วแต่แจ๋วเด้อพี่น้องเคยกินบ่ หมกแสบเด้เนี่ย หมกใส่หม้อ หมกใส่หยังก่อยาย
หมกใส่ใบตอง
โอ้
หมก
<laughs> บ่ได้หมกหม้อ
หมกหม้อก็ได้
เออบ่ได้หมกหม้อบ่หมกใส่ใบตองว่าซั่น
หมกใบตองมันค่อยหอม
เนี่ยโอ้ยกำลังงามกำลังงามพี่น้องมึงดูนะ มึงดูมึงดูกำลังงามเบิ่ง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  วิธีเก็บเพิ่นว่าดอกน้อยๆเก็บจังไดเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง เห็ดน่ะหลายอีหลี ผู้นี้ก็อยู่แก่นี่ ผู้นี้ก็อยู่แก่นี่ อีกผู้หนึ่งอยู่แก่พุ่นน่ะจ้า
มาเด้อมาเก็บนำกันจ้าติ
พุ่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน
อย่ามาทางนี้เด้อข่อยขี่อยู่
ป๊าด
ว้ายอย่ามาทางนี้ข่อยขี่อยู่ข่อยขี่อยู่
พุ่นน่ะจ้า หลายคักจ้า
กำลังงามกำลังงามพี่น้อง กำลังงาม รุ่นนี้แหละจ้าเอาไปหมกหม้อเฮาบ่ได้เอามีดมาเห็นบ่บ่ได้ว่าสิมาเก็บเห็ดเด้พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นว่า คนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดพี่น้อง จะไปหมกหม้อแซ่บๆนี่แหละจ้าเห็ดสั้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหมกหม้อแซ่บเลยจ้าเห็ดโคนนี่
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน
มาเบิดตะกร้านั่นล่ะติ
เห็ดบวกไก่น้อยหลายหลายมาเด้อ
โอ้ย
หลายคักหลายแน่จ้า เก็บอ้อมโพนก็ยังบ่เบิดเลยจ้า เก็บวนๆไปแบบนี้แหละจ้า เก็บสามสี่คนก็จนเมื่อยแอ้แล่จ้าทุกคน มาเก็บซอยกันเด้อจ้า บ้านน้องโบเอิ้นเห็ดปวกจิก บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดอิหยังจ้า บอกน้องโบแหน่เด้อจ้าทุกคน เอิ้นคือกันบ่จ้า ได้หลายๆแบบนี้พี่น้องเอาไปเฮ็ดเมนูหยังกินจ้า จั่งจะแซ่บ คอมเมนต์บอกน้องโบแหน่เด้อจ้า สำหรับน้องโบ น้องโบก็เคยกินแบบหมกใส่ไข่นะจ้า หรือขั่วใส่ไข่นะจ้า จะแซ่บบักคักเลยจ้า ทุกคนเคยกินคือกันบ่จ้า ไผยังบ่เคยเฮ็ดกินเมนูตามที่น้องโบบอก ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า รับรองติดใจแน่นอนเลยจ้าทุกคน หรือบางคนเพิ่นก็จะเอาไปแกงซดน้ำร้อนๆนะจ้า กินกับส้มตำข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บบักคักเลยจ้า โดนๆจะได้กินเทื่อนึง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นจ้า